เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress89 หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ เช้าวันหนึ่งณบ้านของซานริโอ โอ๊ยพี่ลิงง่วงนอน โอ๊ยไม่อยากไปทำงานเลยอะเกดขี้เกียจมากเลยอะเอาเหรอ เอาแต่ว่าเราต้องไปทำงานนะ ไม่งั้นเราก็ไม่มีเงินนะดินั่นนะดิปะปะเนี่ยเตียงพี่ลิงมีโดนัทที่แสนจะน่ารักอยู่ด้วยหนึ่งอัน วู้ฮู้ เราพาน้องๆไปดูบ้านของเราดีกว่า อันนี้เป็นน้องน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยปะปะปะเรารีบไปทำงานกันออกไปข้างนอกกัน ก่อนออกไป เราจะต้องกินราเมงกันก่อนนะเกดโอเค กินราเมงก่อนไปทำงานนะคะ อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะงำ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  อ่ะงำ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 โอเค ไปทำงานกันเถอะ ไปกันเลยวู้ โอ้ยถึงที่ทำงานแล้ววู้ฮู้ อันดับต่อไปของการทำงานนะครับถ้าเลนก็ต้องเปลี่ยนชุดก่อนเป็นพนักงาน คือ เรียบร้อย <laughs> ปัมปัมเพริน ชื่อร้านของพี่ริงเอง เดี๋ยวนี่ไม่ใช่ร้านพี่ลิง พี่ลิงมาเป็นลูกจ้างเขาไม่ใช่เหรอ เออว่าลืมไปวายสวัสดีนะ ต้องการอะไรครับ เข้ามาในร้านได้เลยนะครับ มาเลยครับมาเลย มาเลย มาที่ร้านของพี่ลิงนะครับ มีเป็น โดนัทใส่สตรอเบอรี่ใส่ช็อกโกแลตแล้วก็ใส่วานิลาครับ หรือว่าเป็นมินิก็ได้นะครับ มาก็ลองแบบมินิ มีเยอะแยะมากมายขนมปังชีสแพนเค้กโรลเค้กโดนัทลูกปอมปอมปูลินวู้ฮู้ด้านบนก็มีเป็นเค้กช็อกโกแลตเค้กวานิลาด้วยครับ ปะปะปะเราไปตั้งใจขายกันดีกว่าเกตไปกันเถอะโอเค เรารีบมาตั้งใจขายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ลิงไปวิ่งเล่นหลังจากจบแล้วนะ พอเราขายของเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากเลิกงานทำไมอู้งานออกไปอยู่นอกหน้าต่างวะ ต้องมาทำงานดิ เข้ามาเลยปอมปอมปูลิน โอเค งั้นเดี๋ยวให้เกตทำงานให้เสร็จก่อนละกันนะพี่ลิงเนาะ ใช่ ทำงานเสร็จแล้วเราไปวิ่งเล่นกันที่สวนสาธารณะของ Roblox กันนะครับ ไป เดี๋ยวขอพี่ลิงทำงานก่อนครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ
วู้ ฮู้พี่เล้งว่ามันน่ากลัวนะมันน่ากลัว
พาพี่ลิงมาวิ่งเล่นนะคะ หลังจากที่เราทำงานเสร็จนะคะ ในด่าน Roblox Run นั่นเองวู้ฮู้ เกดว่าคล้ายๆกับ Temple Run นะคะ คือกดตัว W เพื่อกระโดดนะคะ กด A ตัว A กับตัว D เนี่ย เพื่อให้มันหันซ้ายหันขวานั่นเอง หรือว่าเราจะกด Space Bar ก็ได้นะคะ โอเค กด A
เร็วเกินไปอะเกตกระโดดดีๆดิเดี๋ยวพาไปวิ่งมาวิ่งเล่นไม่ใช่เหรอพามาวิ่งเล่นทำไมมันค่อนข้างที่จะหนักกว่าตายตลอดเลยวะ
เออเนาะทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้เนี่ย
เราจะต้องไปริมริมนิดนึงแล้วก็หันโอเคเก็ตดีมากเกตจะหันขวาทำไม
ไปวิ่งเล่นที่อื่นไหมพี่ลิง
ได้วิ่งเล่นที่อื่นก็ได้
เดี๋ยวขอด่านนี้ก่อนละกันนะ
นั่นนะเดเอาให้มันเดๆกระโดดให้มันเดๆเลยนี่ เอือโอ้ใจด้วยเอือล่วงอีกแล้วเกดอะเกดอ่อนแอ
ไปเล่นไปแล้วด้วยแล้ว ไปวิ่งที่อื่นเลย
เฮ้ยเกดด่านนี้ดูน่ารักฟุ้งฟิ้งไม่น่ากลัว ไป เราเตรียมตัววิ่งกันเถอะวิ่งเล่นโอ้โหวิ่งเล่นโอ๊ยทำไมตาย เฮ้ยทำไมตายอ่ะเฮ้ยมันไม่น่ารักฟุ้งฟิ้งอย่างที่คิดนะเนี่ย เราลองไปอีกทีดิ
เพนาวนะคะ คือเราลงไปข้างล่างนั่นเอง แล้วเราตายเพราะอะไรอ๋ออยากให้ของ อ๋อ ไอ้ลูกกลมๆพวกนี้นะคะ มากระแทกเรา อ๋อ เราต้องหลบอยู่ตรงนี้หรือว่าวิ่งหนีนั่นเอง
นั่นแหละใช่เลยผ่านแล้วเราผ่านแล้วใช่ไหม
Game over ผ่านอะไรล่ะ
อ่ะถอยบักเกียวมาหนาตายเลยเกตเอ้ยอ่อนแอกับแพ้ไปอ่อนไหวก็ทักมา เกตพาเปียลิงมาที่ไหนวะเนี่ยทำไมมีแต่ด่านน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวมากเลยอะมาไว้แล้วอะน่ากลัวเงอ
ไปไหมล่ะ ออกจากที่นี่ไหม
จะออกยังไงพูดแปลกๆจะออกยังไงวะ เฮ้ยนอกจากกากบาทไปเลยอะเอาไหมล่ะ
ไม่เอาอะให้พี่ลิงมาเจออะไรที่มันน่ารักนะคะ โอเค ด่านต่อไปเป็นก๊อปคอร์สเราต้องวิ่งหนีก๊อปหรือเปล่า ไม่รู้ โอ้โห วิ่งก่อนแล้ว หนีแล้ว หนีก่อน โอเค ไม่รู้ว่าต้องหนีไปที่ไหนนะ แต่ว่า โอ้โห โอ้โห ลูกกลมๆมาแล้วค่ะ อ๋อ เป็นเหมือนแพ็คแมนแน่เลยอ่ะ มันคือตัวแพ็คแมน มันจะมากินเรา
มันจะมากินเราแล้ว โอ้ยมาอีกตัวหนึ่งแล้ว มาอีกแล้ว แล้วก็มาอีกแล้ว โอ้ยมันจะบาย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 กูจะบายอีกกายจะมาเคยมาได้พูดไม่รู้เรื่องเลย
ย ประมาณ1นาทีนะคะ เราต้องรอดอยู่ให้ได้ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันบนนี้เนี่ยน่าจะปลอดภัยอยู่นะ โอเค
เราน่าจะปลอดภัยเกตวู้ฮู้เราน่าจะปลอดภัย ใช้คำว่า น่าจะไง น่าจะ
โอ้โห มันจะกระโดดมาหาเรา มันจะกระโดดมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับว้ายระวังทุกคนระวัง
อีกแค่ 25 วินาทีนะคะ ดูซิว่ากิจะทำได้ไหมนะคะ แล้วก็อีเนินตรงนู้นเนี่ยก็น่าจะปลอดภัยเหมือนกันนะ ลงไปดูไหมอะพี่ลิง
จะบ้าเหรอ จะลงไปทำไม เดี๋ยวโดนเลย เดี๋ยวจับเกสแต่งหน้าแบบ
พี่ลิงเลย
เฮ้ยพี่ลิงยังงอนไม่หายเลยนะ งอนนะเนี่ยยังงอนอยู่เฮ้ยจับแต่งหน้าแบบเนี้ยไม่พอใจไม่โอเคเลย
โอเคเว้ย
ตายตอนหนึ่งวิสุดท้ายแกทำอะไร
จริงด้วยนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ด่านต่อไปเราค่อยกระโดดขึ้นไปตรงที่สูงแล้วกันนะคะ น่าจะโอเคกว่า โอเค ปะ
สวัสดีทุกคนพาริงบอกเลยว่าแกชอบแต่งเพศลิงเป็นกระเทยแย่มาก
โอเค อีก 3 2 1 แล้วก็เดี๋ยวจะสุ่มนะคะว่าแมปไหน choosing stage ปับ Ark Park
มาแล้ว สวนไม่ไม่ไม่เราต้องรบอยู่ที่สูงละ
โอ้โห มาแล้วค่ะ อีลูกๆ นี่มันมานะคะ
ไม่เกตต้องกระโดดให้มันดีๆอะหลบอยู่ที่สูงสูงหรือไม่ก็แบบเนี่ยอยู่หลังเนี่ยต้นไม้ต้นไม้ยายยายต้นไม้ดิต้นไม้
เอ้ย ต้นไม้ ต้นไม้ โอเค อยู่ตรงนี้น่าจะโอเคเว้ย มันพัง มันพังเรา
โอ๊ยตายเลยเก
เราลงไปดูเพื่อนกันดีกว่า
โอ๊ยตายหลายรอบไม่ต้องลงไปลงมาทำไมไว้อยู่ข้างบนนั่นแหละรอเวลาให้มันจบไปไง เฮ้ยแต่ว่าเราจะหนีได้ไหมอ่ะตรงเนี้ย
ไม่ได้หรอก ตายกันหมดเลยเห็นไหม เอาแจ้งด้วย
ไอ้จริงด้วยสวัสดีนะพวกนายพวกนายเป็นคนสร้างแมปนี้ขึ้นมาใช่ไหมเฮ้ยเบริงไม่พอใจสร้างขึ้นมาทำไมมันก็อ่อนแอไปเลยงี้
ถ้าเกิดว่าได้ point นะคะ เราสามารถมาเอาของพวกนี้ได้ใช่ไหม แต่เกดยังไม่ได้คะแนนเลยตายตลอดเลย
แกตายตลอดตายตลอดเลย
2 1 มาแล้วค่ะ choosing map นะคะ หรือว่าเลือก stage นั่นเองปะ ปั๊บ โอเค ดูสิว่า ไปเลย โอ้โห เอ้ยนี่ไง รู้แล้ว หลบอยู่บนนี้น่าจะรอดอยู่ค่ะ ไปเร็ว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 
โอ้ยมันมา มันเกิดตรงเรา วายตายแล้ว ตายตลอดเลย ด่านต่อไปกำลังจะมา ดูซิว่ามันคือด่านอะไร construction นายสิ่งก่อสร้าง
โอ้โห หลบอยู่ที่สูงปลอดภัย
ใช่เลยเก็ตขึ้นมาขึ้นมาเออจึ๊บเออโอเคโอเค
อยู่ประมาณนี้ละกันเนอะน่าจะโอเคอยู่นะคะ
มาแล้วมันมาแล้วไอ้ตัวกลมๆมันจะมากินเราแล้วโอ้ยอันนี้มันน่าจะพังง่ายเว้ยเอาตรงนี้ดีกว่า
โอเค สิ่งไอ้กลมๆนะคะ ติดอยู่ที่ต้นไม้นะคะ แล้วก็ดูดต้นไม้เข้าไปในตัวเลยเฮ้ย
ว้ายมันดูดทุกสิ่งอย่างเข้าไปแล้วมันจะมาดูดเราไหม จะดูดหรือเปล่า จะดูดเราไหมว้ายดันไงว่าแล้วมันต้องมาดูดเราไป เคล็ดหลบเคล็ดหลบเคล็ดหลบตรงนี้หลบให้มันดีๆนะ
โอเค ระวังอยู่นะ โอ้โห มาเป็นร้อยแบบนี้ฉันจะรอดเหรอ
ว้าตายเลยอ่อนแอก็แพ้ไปอ่อนไหวก็ตักมา ไม่มีเรือรอดสักคนเดียวอ่อนแอ อ่อนแอชะอ่อนแอชะอ่อนแออ่อนแออ่อนแอ
ไปด่านต่อไปนะคะ รอสักครู่หนึ่งอีก10กว่าวินาที
ไม่ทำไมมันน่ากลัว แกจะพาพี่ลิงมาวิ่งเล่นไม่ใช่เหรอหลังเลิกงานอ่ะทำงานก็เหนื่อย ยังจะมาเจออะไรแบบนี้อีกพาลิงไม่พอใจไม่พอใจเลย
ด่านต่อไปนะคะฮา อียิปต์ อียิปต์อียิปต์
ว้าวอียิปต์
โอ้โห ปีนขึ้นไปก่อนแล้วกัน อย่างน้อยเราก็ปีนขึ้นไปทางด้านบนก่อนนะคะ น่าจะโอเคอยู่
เราปีนขึ้นมาตรงนี้มันมีทีท่าว่ามันจะพังไงก็ไม่รู้เงอเงอแป๊บ
อีตรงนู้นเนี่ยน่าจะพังแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าตรงเราน่าจะรอดอยู่
โอ้โหใช้เวลา100 วินาที แล้วเราจะรอดหรือเปล่าว่า จะรอดไหม จะรอดหรือเปล่า
เราออกไปให้ไกลๆจากอีลูกกลมๆก่อนละกัน จากที่มองเนี่ยลูกกลมๆมันมาทางนี้ละ
มันมาแล้วเกตหนีหนีหนีเร็วหนีหนีหันหนีเอาไว้ล่วงลงมาแล้วร่วงลงมา
โอ้ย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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห สวยแล้ว สวย
สวยเลยตายแล้ว เออใครจะรอดว่าบอกเลยยากมาก
โอเคพี่ลิงงั้นเราเล่นอีกสักรอบหนึ่งละกันแล้วเดี๋ยวเรากากบาทออกไปเลยนะเราจะได้ไม่ต้องมาเจออีตัวนี้มันน่ากลัวมากเลยอะพี่ลิง
ใช่อะเด้ก็มันน่ากลัวที่มันจะมากินหัวเพลิงแล้วเนี่ยไม่ไหวจะเคลียร์เลย
โอเคอีกรอบหนึ่งอู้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 อุ้ยลาวา
มีลาวาข้างล่างด้วยเฮ้ยมันไม่ค่อยโอเคอีกแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยด่านนี้ ถ้าเราผ่านนี้จะเลิศมากเลยนะมันดูไม่ยากเท่าไหร่นะคะ
ไม่ยากอะไรวะมันยากหมดแหละเกม
เอาเหรอใช่มันยากหมดเลยเอ้ยอย่ามา
อย่ามานะไอ้เจ้าแพ็คแมนอย่ามา เราไม่สนิทกันไม่ใช่เหรอฮะ
โอเค หลบตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคดูซิว่าเราจะทำได้หรือเปล่าคนโอ้โหมันตามมาแหละทุกคน
ไม่เราไม่สนิทกันเราไม่สนิทกันอย่าตามมา ลูกกลมๆมันมา
อีก50กว่าวินาทีจะทำได้หรือเปล่า
ต้องทำได้เกตเดินไปหามันเลยแล้วก็ไปทำหน้าทำตาเยาะเย้ยมันเยาะเย้ยเยาะเย้ยหวัดดีเว้ยหวัดดีนะอย่ามาทำอะไรฉันเลยริงบอกแล้วว่าไม่เอาบุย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 ตาย <gasps> ตายแล้ว
โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะเกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้เกตไปแล้วนะบ๊ายบาย
เพลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้า
ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะ
วันนี้บ้าลงไปแล้วครับ มัวมัวบ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย